ไทยและลาว รวมพลังแห่งศรัทธาและมิตรภาพ วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ เชิญร่วมพิธีทอดถวายผ้ากฐินพระราชทานที่สปปลาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชื่อมสายใยสองแผ่นดินไทยลาว ปีนี้จัดขึ้นที่แขวงสะหวันนะเขต สปปลาว ด้วยพลังแห่งศรัทธาและมิตรภาพ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญใหญ่ประจำปี ที่เปี่ยมด้วยความงดงามทางวัฒนธรรมและมิตรภาพระหว่างสองประเทศไทยลาว จัดขึ้นโดยสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพ และสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพ ร่วมจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ณ แขวงสะหวันนะเขต สปปลาว ภายใต้พระมหากรุณาธิคุณแห่งการทอดถวายผ้ากฐินพระราชทาน กิจกรรมมากมายตลอดสัปดาห์ วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคม ตลาดนัดแสดงสินค้าลาวและไทย การแสดงร่วมสมัยของศิลปินไทยลาว สัมผัสมนต์เสน่ห์ของสินค้าและวัฒนธรรมสองแผ่นดิน พร้อมชมการแสดงทุกวัน ณ ศูนย์การค้าสวรรค์ไอเต็ก วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม โครงการฝึกสอนฟุตบอลเยาวชน จัดขึ้นทุกปีนะครับ ปีนี้จัดอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขต ร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนลาว ผ่านพลังของกีฬาและมิตรภาพ อดีตโค้ชทีมชาติไทยที่ยกทีมไปสอนถึงที่ทุกปี ณ สนามกีฬาหญ้าเทียมหลักสี่ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ทุกคนรอคอยและอยากเข้ามาใช้บริการ บริการตรวจสุขภาพและดวงตาฟรี โดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลพรินซ์จังหวัดมุกดาหาร ณ ศูนย์การค้าสวรรค์ไอเต็ก วันที่ สิบแปด ตุลาคม วันแห่งมิตรภาพและความศรัทธา ตอน ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น พิธีสมโภชองค์กฐิน ณ วัดสุนันทาราม และตอน หนึ่งทุ่ม สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น งานฉลององค์กฐิน ชมการแสดงศิลปะร่วมสมัยไทยลาว และพิธีมอบผ้าห่มยาสามัญประจำบ้าน และสบู่จำนวน ห้าร้อย ชุด เพื่อส่งต่อความอบอุ่นและรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวแขวงสะหวันนะเขต และวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พิธีสำคัญแห่งปี พิธีอัญเชิญผ้ากฐินพระราชทาน ทอดถวายณวัดสุนันทาราม นครไกรสรพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ที่สะท้อนถึงความรัก ความสามัคคี และสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยและลาว มาร่วมสืบสานงานบุญใหญ่ ร้อยใจสองแผ่นดินไทยลาว ให้เป็นหนึ่งเดียว ด้วยพลังแห่งศรัทธาและมิตรภาพ แล้วพบกันนะครับ ที่แขวงสะหวันนะเขต สปปลาว